ระทึกไฟไหม้รถยนต์หลังขับเข้ามาจอดร้านหมูกระทะชื่อดังไม่ถึง 5 นาทีคนเห็นเหตุการณ์เล่าไฟลามจากใต้ท้องรถมีเสียงดังระเบิดขึ้น2 ครั้งก่อนวอดทั้งคันด้านเจ้าของรถเผยเพิ่งนำรถไปซ่อมแล้วไปรับครอบครัวมากินหมูกระทะเมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 12 ธันวาคม 67 ในโลกโซเชียลได้แชร์คลิปวิดีโอขณะเกิดเหตุไฟไหม้รถยนต์สีขาวหมายเลขทะเบียนงล1268 หน้าร้านหมูกระทะชื่อดังแห่งหนึ่งภายในตลาดจอมพลทกสิกรทุ่งสร้างเขตเทศบาลนครแก่นเจ้าหน้าที่ป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแก่นต้องฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงจนลุกลามไหม้ผ้าใบกันแดดของร้านโดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ 10 นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ โดยเพลิงได้ลุกไหม้เสียหายเกือบทั้งคัน นายบรรจงแย้มศรีเจ้าของรถที่เกิดไฟลุกไหม้ชาวตำบลพระลับจังหวัดขอนแก่นเจ้าของรถกล่าวว่าตนเองเพิ่งไปซ่อมรถมาจากนั้นได้ไปรับครอบครัวมากินหมูกระทะเพราะเถ้าแก่ร้านอาหารพามาเลี้ยงงอที่ร้านนี้ จึงขับรถมาจอดได้ประมาณ 2-3 นาที กำลังจะเดินเข้าร้านไปหาเถ้าแก่ก็มีลูกค้าที่นั่งกินอยู่เห็นว่า มีไฟไหม้หน้ารถเลยวิ่งออกมาดูพอวิ่งออกมาไฟได้ไหม้รถของตนเองอย่างหนักขณะที่เด็กหญิงสริญญาดำเกลี้ยงอายุ 14 ปีคนเห็นเหตุการณ์คนแรกกล่าวว่า เหมือนจะมีไฟอยู่ใต้รถเป็นแสงๆตอนเห็นแรกๆไม่มีควันแต่ไฟลักษณะหยดอยู่ใต้รถพอเห็นก็ได้สะกิดบอกเพื่อนว่ามีไฟอยู่ใต้จากนั้น เพื่อนก็ได้ตะโกนในร้านว่าไฟไม่ทำให้คนที่นั่งกินหมูกระทะวิ่งออกมาจากร้านหมดเลย ตอนนั้นตกใจมากเพราะตอนที่ไฟลุกไม่แรงๆมีเสียงระเบิดดังขึ้น2 ครั้งยังกินหมูกระทะไม่อิ่มก็วิ่งออกมาก่อนค่าหมูกระทะก็ยังไม่ได้จ่ายหลังจากเพลิงสงบจะเข้าไปนั่งกินต่อ และไปจ่ายค่าหมูกระทะ